นี่ก็พูดสิ่งที่ชอบไปหลายสิ่งแล้วนะคะ มาดูสิ่งที่อุ้มไม่ชอบเลยกันบ้างค่ะ สิ่งแรกเลยคือนี่เลย เพียงแค่เล่น ถ่ายรีวิวเนี่ยนะคะ ตอนนี้นี่รอยนิ้วมือ โอ้โห สุดๆ ไปเลยนะคะ นี่ ให้ดูกันชัดๆค่ะ นี่คือรอยนิ้วมือนะคะ แบบที่เราไม่ต้องเช็ดค่ะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถามว่าอีไหมอีแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระจกแบบใสจริงๆค่ะ ข้อดีของมันคือใส ข้อไม่ดีของมันก็คือรอยนิ้วมือนะคะ แล้วถ้าเรามาติดกระจกทับหรือว่าติดอะไรทับว่ามันก็คงแบบหนาขึ้นแล้วก็ไม่สวยด้วยนะคะ ก็เป็นปัญหาหนึ่งค่ะ อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการระบายความร้อนด้านหลังนะคะ คือพอเล่นเกมไปนานๆเนี่ย ยิ่งจอขนาดนี้นะคะ สเปคแบบนี้เนี่ย ตัวเครื่องมีอาการร้อนแน่นอนค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะ ร้อนจนถึงอุ่นนะคะ ก็แล้วแต่อุ่นจนถึงร้อนนะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเรามากกว่าค่ะ แต่ก็พอร้อนปุ๊บก็รู้สึกตกใจเล็กน้อยนะคะ อย่างพวกการถ่ายรูปนานๆ หรือว่าการใช้โหมดต่างๆ นานๆนะคะ ก็เกิดอาการความร้อนได้ทั้งคู่เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นมือถือที่โอเคหนักไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ ถือ ก็ดูดีนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ พอขอบมันหนาปุ๊บเนี่ยทำให้เรากำ ไม่สุดนะคะ แต่ก็ยังดีกว่า iPhone เพราะว่า iPhone เนี่ยหน้าบานกว่าอีกนะคะ ก็จะกำได้ประมาณนี้เอง โดยรวมนะคะ เดี๋ยวผมขอเช็ดนิดนึง เช็ดหน่อยนะคะ ก็จริงๆมันเช็ดง่ายค่ะ พอเช็ดปุ๊บมันก็จะกลับมาใสแหนวเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็โดยรวมกับราคา 27,900 บาท แพงไหมก็แพงนะคะ ถามว่าดีไหมก็ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อุ้มว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปมากๆ แล้วก็ชอบโหมด manual นะคะ iPhone เนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายโหมด auto นะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบจอ 4K แบบนี้เนี่ยมีอยู่ตัวเดียว ตอนนี้มีหลักๆก็มีอยู่แค่ตัวนี้นะคะ ที่น่าสนใจมากๆ เล่นเกมฟินสุดๆนะคะ แน่นอน แล้วก็ในเรื่องของคุณภาพการใช้งานที่เกี่ยวกับ มัลติมีเดียต่างๆเนี่ย เจ้าตัวนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะคะ การโทรเข้าโทรออกโหมดการเปลี่ยนธีมได้นะคะ ของ การเปลี่ยนธีมนะคะของ Sony ก็สวยงาม แล้วก็ดูดีนะคะ นี่มีอารยธรรมแน่นอนค่ะสำหรับ Sony เรื่องเสียงเพลงนะคะ ถ้าเปิด speaker อาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าการฟังเสียงผ่าน หูฟังนะคะ ก็จะได้เสียงแบบ hi-res จริงๆ แล้วก็มีการตัดในเรื่องของเสียงรบกวนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ การถ่ายวิดีโอนะคะในระดับ 4K กล้องหลัง 23 ล้านพิกเซล นะคะ แล้วก็ จะเป็นในเรื่องของการ ถ่ายรูปด้วยโหมดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายด้วย scene หรือว่าโหมดเยอะแยะมากมายให้ลองเล่นกันนะคะ ก็จะมีโหมดเก๋ๆอะไรมากมายให้เราได้เลือกนะคะทำให้เราไม่เบื่อในการถ่ายรูปด้วย ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้า Z5 Premium นะคะ Sony Xperia Z5 Premium RAM 3 GB นะคะ 8 หัวนะคะสำหรับ CPU แล้วก็มี Fingerprint Scan ตัวนี้ที่ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ ข้างหลังเป็นกระจกนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วก็ กล้องคุณภาพดีใช้ได้ค่ะ กล้องหน้าถ้าถามว่ากล้องหน้าถ้าเทียบกับ iPhone อุ้มยังชอบกล้องหน้า iPhone มากกว่าเพราะว่ามีการสามารถถ่ายง่ายกว่านะคะสำหรับอุ้มนะ แล้วก็เรื่องการเล่นเว็บทั่วไป แต่ถ้าถามว่าเล่นเกมชอบเล่นเครื่องไหนนะคะ ตั้งแต่อุ้มได้ไอ้เจ้า Z5 มาลองเนี่ย อุ้มก็ไม่ได้กลับไปเล่นเกมใน iPhone อีกเลยนะคะ เดี๋ยวต้องคืนกันซะแล้ว ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ กับ iaumreview แล้วก็ Z5 Premium Sony Xperia Z5 Premium น้องกระจกตัวนี้นี่เองค่ะ ขอบคุณมากค่ะ